ส่งเสียงหน่อย ออกมาเลยเสียงมีแค่นี้เลยจ้ะหนู
โอเคถ้าพร้อมแล้ว รวมพลังจากทุกคน โน่ พี่โน่ ผมมาทำให้พี่โน่กลับกลายเป็นคนดี
เอ้านี่พวกเรายังไม่กลับบ้านเหรอ
เอ้า
พี่จำไม่ได้ขนาดนั้น
โน่หายแล้วไง
ไม่กลับบ้านเหรอ โอ้ผมคิดถึงพวกคุณ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
เอ้ากันนี่คิดถึงมากเลย เฮ้ยผมดีใจนะผมดีใจที่ได้กลับมาเจอทุกคนอีกผมขอบคุณมากๆที่ยังเสียงกรี๊ดให้ผมแล้วก็ยังรักผมเหมือนเดิม
รู้แล้วรู้แล้วหัวใจอะ
ใจบ้าบอเลยเหรอ
หัวใจลิฟไง
เอ้า
พี่เอาหัวใจลิฟไปไงเอามา
ไอ้เตี้ยเอาใจไอ้เตี้ยอยู่ไหนอ่ะ
พี่เอาไปไง
พี่ เอาไปอ่ะ
ไอ้ลิฟมันนอนแดกเดี่ยวอยู่เนี่ย
ไอ้นี่ตายเหรอนี่ตาย
ยังไม่ตายพี่เอา
พี่เอาใจไปอ่ะ
เร็ว
ลิศ
ลิฟ ลิฟ พี่ลิฟพี่ลิฟลิฟ
ลิศ
เฮ้ยนี่ไง ลิฟ
ไอ้ลิศลิศเฮ้ย
เฮ้ยลิฟตื่น ลิฟ โน่
เดี๋ยว
หัวใจอยู่ไหนหัวใจ
ไอ้ลิศฟื้นแล้ว
ลิฟกลับมาด้วย เอาเฮ้ย แล้วจะเอาหัวใจไปทำไมวะ
เอ้าโอ้ย
มาทำอะไรเนี่ยรวมญาติเหรอวันนี้
เอา
เปล่า
ช่วยนี่แหละ
เมื่อกี้ลิศเดินมาพี่เราลิศสะดุดล้มตกบันไดแล้วใจหล่นออกมาไง โอเคปลอดภัยก็ดีแล้ว
โอเคเดิมแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย ใจลิศอะ จะอยู่นี่ หรือจะอยู่นี่ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมวะ
ว่าจะเป็นใครทั้งนั้นแหละพวกเราทั้ง7คนหัวใจเราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่าหัวใจเราทุกคนอะ อยู่กับคนดูหมดแล้วครับ
วันนี้นะครับ